รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย ขอินีวาสวัสดีตอนบายบายค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุโก้ยเจแปนรายการที่จะพาคุณไปตะลุยญี่ปุ่นในแบบที่คุณต้องลองว่าสุโก้ย ับคผมรนินจาฮิโรนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองมัตสึเอะนะครับจังหวัดชิมานะน,นะครับเห็นไหมครับปราสาทมัตสึเอะอยู่นี่เองครับสวยมากเลยเรากำลังไปหาก,กันครับไปครับ วันนี <ara> ้ฮ <up ampa> <function> <th> <Dogs> ิโรซังนินจาหนุ่มของเราเปิดรายการได้หลอนเล้าเข้ากับบรรยากาศซะจริงๆเลยนะคะโดยสัปดาห์นี้นะคะเรามาอยู่กันที่เมืองมัึเอะจังหวัดชิมาเนะเมืองที่มีอายุเก่าแก่กว่า200ปีเป็นหัวเมืองสำคัญแห่งหนึ่งในยุคสมัยเอโดะค่ะก่อนที่เราจะไปถึงปราสาทมัึเอะระหว่างทางก็จะได้สัมผัสกับวิวสวยๆที่ให้ความรู้สึกชิลๆในขณะล่องเรือที่คลองโฮริคาวะอย่างนี้ละค่ะ โอ้โหนี่ต้องถึงกับต่อสู้กันเพื่อที่จะเข้าปรา,าสาทเลยอคะเนี่ยอสวัสดีครับไม่ชอบ いいこれいいですかこれいいでかこれを読むなかよしうぇい今日やめたいながら部長部下本年のドアなか、自己紹介お願いしますうん松江城でおもてなしをしておる出雲首里でござるよろしくの、うん、今日はありがとうございますいやいや、片付けないの。 อุ้อไม่ใช่ทางเมืองเขาส่งมาต้อนรับพี่โรสังนั่นเองนะคะจากที่นั่งเรือชมธรรมชาติและก็ต่อสู้กับซามไรเมื่อสักครู่นะคะในที่สุดก็มาถึงปราสาทแล้วล่ะค่ะวันนี้ผมนัดสาวพิเศษนะคะสวย่ปุ่นน่ารักน่ารักนะครับคนนี้นะครับฮลโหลด้อนรับยิด้อยดีต้อมรัยินดีตด

おはにゃう。島根の観光キャラクター島根っこにゃ。タイで島根のことを紹介してくれて、とっても嬉しいにゃ。今日は楽しんできてにゃ。って言ってます。すげ。はびっくり。びっくりですね。<laughs> 島根っこちゃん。りく島根っこ。なキャラクターマスコット。こんじゃんは。ティニー。こんじゃんは。こん島根。ワークといードウェイ。じゃ、それでは、今日はい、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。お城の方。はい อิตาตะใคร,รับอิตายาโตะมาตานะมาตานบ๊ายบายในที่สุดก็มาถึงปรา,าสาทแล้วล่ะค่ะซึ่งปรา,าสาทนี้มีชื่อว่าปรา,าสาทมัซุเอะหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าปรา,าสาทชิโดริมีทั้งหมด4ส่วน5ชั้นตัวอาคารถ,ถูกออกแบบในลักษณะพิเศษของปราสาทสมัยอาซูชิโมโมยามา่ามีความสําคัญคือเป็นหนึ่งใน,นง100ปรา,าสาทที่สวยงามที่สุดในญี่ปุ่น เป็นหนึ่งใน12ปราสาทที่มีหอคอยปราสาทหลงเหลืออ no ยู่ในญี่ปุ่นจึงถูกเลือกให้เป็นสมบัติที no ่ส right no ําคัญทางวัฒนธรรมของญี่ปุ่นนอกจากนี้ปราสาทมาซเอะนี้มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองสูงที่สุดเป็นอันดับ3และเก่าที่สุดอันดับ6จากทั้งหมด12ปราสาทดั้งเดิมที่ยังเหลือในญี่ปุ่นอีกด้วยค่ะเน ฮอมโมโนเดสฮอมโมคอนตินอคุณผู้ชมครับชุดกรกซามูไรนะฮะผมหนาวมากค่ะใส่ได้ไหมครับภายในปราสาทแต่ละชั้นนะคะมากด้วยเรื่องราวจากอดีตท,ที่ถูกถ่ายทอดผ่านวัตถุทางประวัติศาสตร์ ทั้งชุดเกราะดาบและหมวกรบเครื่องแต่งกายที่เคยเป็นของซาม,ามูไรสมัยสงครามถูกจัดเก็บและรักษาไว้เป็นอย่างดีในปราสาทแห่งนี้เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาชมมาสัมผัสถึงความยิ่งใหญ่ในสมัยอดีตที่ยังเหลือในญี่ปุ่นอีกด้วยะคะ่ะผลสลนใช้อันนี้ไม้นะครับเขาใช้ไม้เก่านะครับแล้วก็รีโนเบทน,นะครับบางไม้นะครโอเคเก่ามากเขาก็ใช้ไม้ไม้อมายใหม่นะอย่างเช่นไม้แบบนี้ฮะยังอันใหม่อยู่ยังใหม่อยู่นะ すすごいでで、ね、これ、はい、到着でございます色いの <laughs> 特別の一番上の最上階のリングの間でございます。 และถ้าเดินขึ้นบันไดมาจนถึงชั้นบนสุดเราก็จะสามารถมองเห็นวิวเมืองมัซเอะได้แบบ360องศาอีกด้วยละค่ะสมกับเป็นปราสาทที่พำนักของโชกุนเลยนะคะทั้งยิ่งใหญ่เด่นสง่าและสวยงามสมคำล่ำลือจริงๆคุณเลนะอ๋อใชินจิโกชิโกนเก็นก็ยรซมิですね いやก今日はดมากครับขอบมาすねはいありがとうีลいますาりがとうございまคุณมากับุณมากครัอบคุณาครับขอบคมากครัุมากครับขอุกครัอคุณเกคยับขอค่ักัุกรันขรัอคมากคัคมากัากครับคมากครากคากมาุกกังหวัดนี้ด้วยกันต่อห้ามาลาดนะคะ ส,สนับสนุนโดยแซน l อลไวท์ซันสกรีนตอนนี้คอสมาธิหน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ตื่นเท่งนะฮะเรื่องรายการท่องเที่ยวเนี่ยมันซื้อกันทำไมฮะต้องสบายๆก่อนสมาธิในรายน,นี้ดีกว่าครับนาคามือละชาโฮครับ でぬんないさ、ね、なかいカッパイでかこんにちはは中村社長さん、はい、ランまままあもししししたたよよくよく,見てくださいました佐野ヒロですすろお願よろしくお願いします。 食べてくら。ねあの抹茶の世界では、はい。サンボユに入り、あありがとうございます。はい。今何年ぐらい？え今年でですね、131年になります。131年ってことは明治。そう明治の17年。17年。はい。だから西暦で言うと1884年ですね。884。ペ0歳ピエラさん。はい。こんにちは。 昔はこういうお店、今は130年から今までずっとね、もちろん4代目ということですけれども、現在はどういったところか現在はですね、おかげさまで、今、やっぱりお抹茶がすごく体にいいということで、全世界の人たちからですね、いろいろと声がかかるんですよ、特に今はタイでタイランド商売をさせてもらってます。か

ซึ่งผู้ก่อตั้งบริษัทนากามุระชาโฮรุ่นแรกมีชื่อว่าสุกิชินาการมุระตนตระกูลผู้เชี่ยวชาญศาสตร์แห่งการชิมชากว่าจะมาเป็นมัชชะที่สมบูรณ์จะต้องผ่านการดูแลและคัดเลือกอย่างพิถีพิถัน ตั้งแต่การเลือกพื้นที่ปลูกจนถึงการเก็บเกี่ยวโดยยอดชาที่เก็บได้นั้นนะคะจะถูกนำเข้าสู่โรงอบไอน้ำโดยเร็วเพื่อหยุดกระบวนการออกซิเดชันเป็นการรักษาปริมาณคาเทชินหรือสารต้านอนุมูลอิสระในใบชาให้ได้มากที่สุดเมื่อใบชาแห้งนะคะก็จะเข้าสู่กระบวนการร่อนเพื่อคัดกิ่งและการออกก่อนนำไปบดด้วยเครื่องโม่ที่ทำมาจากหินชนิดพิเศษเพื่อที่จะได้ชามัชชะคุณภาพเยี่ยมอย่างที่เห็นนี่แหละคะ่ะ <laughs> 深い味わいありがとうございます <laughs> 美味しいです、まあ、お茶も体にいいですよねあそうですもともととにかくあの中国から伝わってきた、うん、薬として使ったのそうですよね、はい、社長はつるルツですねあ,ありがとうございますそうなんですよです、ね、です実はねピューは肌が素晴らしい肌が素晴らし นอกจากได้มาสัมผัสชามัช c h สูตรดั้งเดิมเก่าแก่แล้วนะคะที่นี่ก็ยังมีผลิตภัณฑ์และของที่ระลึกที่ทํามาจากชา m a t ชะแบบอื่นๆอีกมากมายรวมถึงอุปกรณ์ในการชงชาอีกด้วยค่ะตอะไรอมาจากั่ากางเกงอย่างนี้เลยน่ารักนะครับคืออีเพิรนเนี่ยมีของฝากนะครับทุกที่ มีอยู่แล้วแต่ว่าทีละจังหวัดหรือว่าทีละเมืองนี้ครับมีสัญลักษณ์ไม่เหมือนกันเลยนะครับ <c oughs> ขนมแบบนี้เนาะน่ารักนะครับมีคาแรคเตอร์มีเอกลักษณ์แล้วก็มีขนมแล้วอ <c oughs> คุณถัก่องโอ้ยทำแบบนี้ยังไงครับแต่ไม่ได้ทันใจใช่ไหมครับคุณผู้ชมแบบนี้นะครับสมมุติว่าถ้าคุณทนเที่ยวอยู่แล้วก็ไม่ได้ทันใจเตียว่าช้อนทําให้คนเสียหายนะครับสมมุติยังไงดีครับถ้าคุณมีพรกิจไปการเดินทาง m s เ g ซายจิตทราเนะครับ สามารถเขาจะัพพอร์ตค่าเสียหายแบบนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ยไม่ได้เสียเนาะแต่สมมติแดกนะเขาก็ัพพอร์ตได้เลยนะครับคุณตาคนเนี่ยซองอ่านด้วยอเพื่อคุณด้วยนะเดี๋ยวผมซื้อให้นะครับใจดีคุณผู้ชมครับมีไว้ดีนะครับ จากศาสตร์ที่ว่าด้วยเรื่องของชาฮิโรซังก็พาเรามาเที่ยวกันต่อที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะอาดาจิหนึ่งในสถานที่ที่ดีที่สุดที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเยือนชิมาเนะถูกก่อตั้งขึ้นในปี1980โดยเซงโกอาดาจิเป็นการรวบรวมความสนใจสําหรับงานศิลปะแบบญี่ปุ่นและการออกแบบสวนไว้ด้วยกันโดยได้รับแรงบันดาลใจจากภาพวาดของศิลปินที่มีชื่อเสียงแล้วถ่ายทอดความงามน,นั้นออกมาอยู่ในรูปแบบของสวนญี่ปุ่นเพื่อให้คนที่ชมสวนสามารถ ัผและเข้าถึงความงามของภาพวาดสวนญี่ปุ่นได้มากขึ้นยังไงล่ะคะ บริเวณรอบๆของพิพิธภัณฑ์ศิละปะแห่งนี้นะคะจะถูกรายล้อมไปด้วยธรรมชาติอันงดงามซึ่งประกอบไปด้วยสวน6แบบที่มีองค์ประกอบครบทั้งภูเขาต้นไม้และน้ําผู้คนที่มาเยือนสามารถดื่มด่าและสัมผัสความสวยงามของสวนได้ตลอดทั้งปีจึงถูกเลือกให้เป็นอันดับหนึ่งของสวนแบบญี่ปุ่นถึง12ปีซ้อนโดยวารสารสวนญี่ปุ่น Journal of Japanese Gardening นอกจากนั้นนะคะที่นี่ยังได้รับรางวัล Michelin Green Guide 3ดาวและระ Guide ล l u e Japan 3ดาวอีกด้วยค่ะส่วนภายในของที่นี่นะคะได้เก็บรักษาภาพวาดอันทรงคุณค่าของญี่ปุ่นรวมถึงภาพวาดชิ้นเอกของไทกันโยโกยามาผู้สร้างศิลปะญี่ปุ่นสมัยใหม่และงานศิลปะจากเซรามิกต่างๆไว้อีกมากมายซึ่งก็ได้รับความนิยมอย่างมากค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะกับความงามเลอค่าของศิลปะและวัฒนธรรมของจังหวัดชิมาเนะซึ่งความสุกโหยยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะช่วงหน้าฮิโรซังจะพาไปชมที่ไหนยังไงรอชมกันได้หลังโฆษณาอีกสักครู่เดียวค่ะุกยป สนับสนุนโดยพารกมไปการเดินทาน MSIG Travel Easy เข้ามาพวกเขาเลิกๆนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ผมคิดว่าทัวร์พาที่นี่ไม่ได้แน่ๆเ,เพราะว่าผมก็เข้ามาล่ายากครับนะครับผมก็มาคารั้งแรกนะครับทำไมมาที่นี่นะครับเพราะว่าหมือบ้านนี้นะครับชื่อว่า Higashi i z u โมะนะครับ ในจังหวัดชิมาเนะนี่นะครับก็ขึ้นชื่อเรื่องนี้แหละครับคากิภาษาญี่ปุ่นะคากิภาษาไทยก็รูปพับนะครับที่นี่ก็คือมีชื่อเสียงเกี่ยวกับรูปพับแห้งนะครับมีอี่ห้อชื่อด่านด้วยอันนี้พิเศษมากเลยครับมือบ้านนี้ช่วงนี้นะครับก็จะเต็มไปด้วยเขาทำเอ่ทำเกี่ยวกับรูปพับแห้งนะครับทีละบ้ารพมางมีแค่19ที่ ก็เดินดูแล้วครับว่าเป็นยังไงนะครับเข้าไปดูครับ อย่างที่ฮิโรซสังแนะนำไปนะคะว่าที่นี่คือมารุฮาตะโฮชิงากิหรือเรียกกันว่าหมู่บ้านลูกพลับจุดกำเนิดของสินค้ายอดนิยมอย่างลูกพลับตากแห้งของจังหวัดชิมาเนะที่ได้ชื่อว่ามีพื้นที่เพาะปลูกลูกพลับพันไซโจม,มากที่สุดในประเทศมีประวัติการทำมายาวนานกว่า450ปีโดยปัจจุบันมีมิสเตอร์ชูจิอิชิบาชิหัวหน้าสมาคมฮาตะโฮชิงากิรุ่นที่15คอยดารงตาแหน่งควบคุมและดูแลการผลิตค่ะ ใน1ปีนะคะจะได้ผลผลิตมากที่สุดราราว0ี่แสนชิ้นเป็นผลผลิตที่ได้จากธรรมชาติล้วนๆเลยจริงๆเออเท่วนั้นเยอะมากจะเข้าไปดูดีกว่านะขอโทษนะคะขออนุญาตครับอันนี้ขออนุญาตแล้วนะคะคือผู้ชมาจริงน่าสนใจนะครับผมเพื่อประชาชนคนไทยนะครับผมขอกิ่งอันหนึ่ง <laughs> นะครับ ขอโทษนะครับขออันนึงกุดกุดน,นะครับ<ะ>รน่าอะไรน่าอะไรพี่เลยนะครับโอ้ยรสชาติเรียกได้ยังไงฝากครับท่านผู้ชมครับฝากมากกินมาได้เลยครับแบะฝากนานๆทีนะคะจะเห็นหน้าตาแบบนี้นะคะดูท่าจะไม่อร่อยจริงๆใช่ไหม うわ、おバンテンテンな。すみません。こんにちは。はーい。あ、すみません。どうも。今ちょっとここ見てて、綺麗だったんで、ちょっと揺らしてもらったんですけど。はい。はいはい、いいですか。はい、どうぞどうぞ。あ、すみません。ありがとうございます。 柴田さんは組合長です。そうです。はい。えっとどういった組合長でしょうか。えっと星垣組合の組合長でございます。なるほど。今初めて来ましてこの町。はい。びっくりしました。そうですか。少しね鍵がいっぱいあってで星垣の町。そうですね。星垣の里ですね。里ですね。はい。はい。で少し説明いただきたいんですけども今後ろにあるものってこれこれがこれは何ですかこれ星垣です。これもこれからできた製品です。出荷する前の。 商品です今ここにあるのがそうです商品ちょっと見せてもらってよしいですかおお<ー> <laughs> 綺麗ですねこうやって並べるとそうですね非常に甘い商品ですあそうですかちなみにお値段はこれはこれ大体まあ1個500円ぐらいは 1>, 1個500円はい高級品ですねそうですね どっちかと言えばまああの高級品の部類に入ると思いますちょっと上にありますよね,、はい、ねそうですね、はい、こ,この名物が、はい、ちょっと見せていただいてよろしいでしょうかはい、はい、どうぞはいぞ、はい、よろしくお願いします ที่มารุฮาตะโฮชิงากิเขาก็เอาใจใส่ในทุกขั้นตอนจริงๆเทคนิคในการตากแห้งของลูกพลับที่นี่นะคะก็ไม่เหมือนใครค่ะแตกต่างกับที่อื่นตรงที่เขาจะไม่ใช้เครื่องอบแห้งแต่จะตากแห้งโดยนําลูกพลับมาร้อยกับเชือกแล้วแขวนตากแดดไว้ในห้องกระจกที่มีอากาศถ่ายเทดีแสงแดดสามารถส่องถึงเป็นเวลานาน2เดือน หรือจนกว่าลูกพรับที่ตากนะคะจะม like nice. like. ีความแห้งที่เหมาะสมนั่นเองค่ะเอาเป็นว่าลูกพรับที่ได้จากที่นี่พรีเมียมสุดๆเลยค่ะสุกอยจริงๆโอ้สว่านะเนี่ยสุดยอですねきれいですねそうですねこれ今何してるところですかこれはですね皮を剥いたあ<い>表面を乾かしてるところですねこのこれの生ガキまなってる生ガキは<い>大体糖度が18度から20度ぐらいなんですよ

อร่อยต้องตากตื่นจะอร่อยจยสคียุกท่านโอ้นี่มากい。ปกันอหวาออวาวานกว่าที่ผมคิดเยอะเลยล่ะก็สนใจก็มาที่นี่ได้นะครับที่เมืองฮิกะชิอิซึโมะนะครับมุบานรูปภา เอกลักษณ์และของนี้ต่างๆที่ได้จากจังหวัดนี้นะคะล้วนมีสตอรี่ที่ยาวนานและน่าสนใจมากๆเลยค่ะซึ่งอันนี้อากิบบอกได้เลยนะคะว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นถ้าใครอยากสัมผัสประสบการณ์ท่องเที่ยวแบบใหม่ๆและเข้าถึงความเป็นญี่ปุ่นให้มากขึ้นจังหวัดชิมาเนะนี้จะเป็นสถานที่ที่ตอบโจทย์การเดินทางได้เป็นอย่างดีเลยจริงๆค่ะ เ็นยังไงบ้างคะวันนี้นะครับผมแนะนำเมืองมาเซในจังหวัดชิมาเนะนะครับอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาขอนใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับแต่ผมรู้สึกว่าที่นี่ก็มีเสน่ห์มาท่านแต่หลายร้อยปีนะครับแค่เรามองไม่เห็นนะครับเมืองซ่อนอยู่แค่น้นเองนะครับวันนี้ก็เปิดประตูเข้ามาแล้วได้เห็นเสน่ห์ทุกที่นะครับน่าสนใจมากครับวันนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ ハァ出雲の街でかわいい星垣村に出会った秋になると街中が柿色に染まるこの村の子供に「オレンジ色」という言葉は通じないが「柿色」というとみな理解できる冗談ですヒロ。広 สัปดาห์หน้าฮิโรซังนะคะจะพาพวกเราไปสุก้ยความหนาวสถานส่วงกันที่จังหวัดฮอกไกโดจะสนุกสุดมันแค่ไหนนะคะอย่าลืมติดตามวันเสาร์หน้าบ่าย2โมงตรงที่ช่อง9 m c o r l HD และ Modern 9 TV สำหรับวันนี้อากิคอลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวซดีเดวะมาตาไรชื่อ ที่ชมรายการวิทวิสัยทีวีนะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับที่นี่ครับ,บ,รบอยดาลืมนะครับย้อนกลับ